สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการซ่อนวันเกิดนะครับหรือปิดการแจ้งเตือนวันเกิดไม่ให้ คนอื่นเห็นหรือเพื่อนในเฟซของเราเห็นเนาะนะครับผมเพราะว่ามีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่องนี้ นะครับผมก็เลยมาทำให้นะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ขีดสามขีดแบบผมเนี่ยครับเนี่ยครับนะแล้วก็เลื่อนลงมาครับมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับการตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เห็นตรงนี้ไหมครับความเป็นส่วนตัวนะครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเห็นไหมครับตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่าพอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับคราวนี้นะครับให้เราไปตรงนี้ครับจัดการโปรไฟล์ของคุณนะครับเนี่ยครับ อ่าพอได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรงนี้เลยครับ เลื่อนลงมาครับจะมาเห็นคำว่าข้อมูลพื้นฐานนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดแก้ไขครับ อ่าแล้วเราจะเห็นวันเกิดนะครับกับปีเกิดนะครับให้เรามาตรงนี้ครับขวามือนะครับสังเกตนะครับของคุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่เคยมา อ่าตั้งนะครับตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปคนถูกไหมคราวนี้ให้เรามาเป็นรูปนี้ครับ ดูนะครับอันนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนเนาะ คราวนี้มาที่ตัวเลือกครับแล้วก็มาที่เฉพาะฉันนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นกุญแจที่ล็อกเอาไว้นะครับเป็นเฉพาะฉันให้หมดเลยนะครับ นะครับเพียงแค่นี้นะครับถ้าเป็นวันเกิดนะครับหรือครบวันเกิดของเรานะครับก็จะไม่แจ้งเตือนให้ เพื่อนเห็นนะครับแต่จะแจ้งเตือนให้เราเห็นนะครับแต่คนอื่นจะไม่รู้นะครับอันนี้คือการซ่อนวันเกิดนะครับหรือการปิดแจ้งเตือนวันเกิดนะครับไม่ให้คนอื่นรู้ นะครับที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับอันนี้น่าจะมี วัตถุประสงค์ของคุณผู้ชมแต่ละท่านนะครับว่าจะ ไปตั้งค่าทำไมอันนี้ <laughs> อันนี้อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคนเนาะ ผมมีหน้าที่คือมาแนะนำนะครับแล้วก็มาสอนเทคนิคการใช้งานต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับวิธีการซ่อนวันเกิดนะครับหรือปิดการแจ้งเตือนวันเกิดนะครับใน Facebook ของเรามีแค่นี้เองนะครับถ้าชอบยังไงนะครับเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้ คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ คราวนี้นะครับถ้า จะ ให้สอนเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับทางด้านไอทีคอมพิวเตอร์ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตอบให้นะครับ ผมไล่ตอบแต่ผมจะบอกก่อนนะครับ อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับ ก็คือบางทีผมไม่เห็นข้อความนะ เพราะว่าวันหนึ่งก็ข้อความเข้ามาเยอะพอสมควรผมแนะนำให้ทักมาบ่อยๆ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะสร้าง ไลน์ โอ เอ นะครับ เพราะว่า จะช่วยในการแก้ปัญหาตอนตอบแชทนะครับ ผมจะได้เห็นแจ้งเตือนหมด บางครั้งแชทใน Facebook ก็ เนาะ <laughs> บางทีถ้าเยอะเกินผมอาจจะไม่เห็นหรือมันไม่แจ้งเตือนขึ้นมาให้ผมอะครับ อันนั้นต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ